สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีนักเรียนของคุณครูทุกๆคนนะคะ เราจะมาดูที่การแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองนะคะ ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก สี่ ในกรณีนี้นะคะเราให้ a ตรงนี้เท่ากับหนึ่ง b และ c เป็นจำนวนเต็มนะคะ แล้วก็ c ตรงนี้ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ a ตรงนี้เราให้เป็นหนึ่งนะ กรณีที่หนึ่งตรงนี้นะคะพหุนามดีกรีสองตัวแปรจะอยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c สามารถแยกตัวประกอบออกมาได้เป็น x บวก m คูณกับ x บวก n นะคะ m กับ n คูณกันจะต้องได้ตัว c แบบนี้นะคะ จากนั้น m กับ n เนี่ยเอามาบวกกันก็จะต้องได้เท่ากับพจน์กลางคือค่า b ตรงนี้นะคะ จงแยกตัวประกอบของ x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่ง นะคะ ประสิทธิ์หน้า x กำลังสองคือหนึ่ง จำนวนอะไรคูณกันได้หนึ่งแล้วก็บวกกันได้สองแบบนี้นะคะหนึ่งคูณหนึ่งตรงนี้ได้หนึ่งต่อไปหนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สองจริง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็วางลงเลยนะคะ เป็น x บวกหนึ่งคูณกับ x บวกหนึ่งแบบนี้ นะคะ ถูกต้องผ่านจบได้เลยนะคะ จงแยกตัวประกอบของ x กำลังสองลบ สิบ x บวก ยี่สิบเอ็ด x กำลังสองลบ สิบ x บวก ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก่อนอื่นพิจารณาอะไรคูณกันได้ ยี่สิบเอ็ด มีโอกาสบวกกันได้ สิบ ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ เลยลบสามกับลบเจ็ดคูณกันได้เป็นบวก ยี่สิบเอ็ด จริงนะคะ จากนั้นลบสามบวกกับลบเจ็ดก็ได้ลบสิบ ตามนี้จริงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อ่ะได้เป็น x นะคะ บวกกับลบสามคูณกับ x บวกกับลบเจ็ด นะคะ x บวกลบสามตรงนี้ก็จะได้เป็น x ลบสาม นะคะ x บวกกับลบเจ็ดตรงนี้ได้เป็น x ลบเจ็ดนะ เพราะฉะนั้นก็แยกออกมาเป็น x ลบสามกับ x ลบเจ็ดแบบนี้ค่ะ ถูกต้อง x กำลังสองบวก สอง x ลบสามสิบห้า แยกตัวประกอบได้ยังไง นะ พิจารณาเลยวิธีทำเอามาวางนะคะ อะไรคูณกันได้ สามสิบห้า ได้ติดลบแบบนี้ จากนั้นก็บวกกันได้สอง อะไรคูณกันได้ สามสิบห้า เจ็ดห้า ได้ สามสิบห้า ไหม โอเคนะคะ ลบห้าคูณเจ็ดได้ลบสามสิบห้าจริง นะคะ แล้วก็ลบห้าบวกเจ็ดก็ได้เป็นบวกสองจริง แยกตัวประกอบได้แบบนี้คือ x บวกกับลบห้านะคะ กับ x บวกเจ็ด x บวกลบห้าตรงนี้ก็คือได้ x ลบห้านั่นแหละนะ x บวกเจ็ดก็ตอบ x บวกเจ็ดแบบนี้ก็จบตอบได้เลยนะคะ ตรงนี้คือคำตอบได้เลย ตัวประกอบของ x กำลังสองลบ สี่ x ลบสิบสองนะคะ ตรงนี้นักเรียนแยกได้ยังไงก็พิจารณาเลยลบสิบสองอะไรคูณกันได้ลบสิบสองแม่ก็ลบหกคูณสอง ก็ได้ นะคะลบหกบวกกับ นะบวกกับสองได้ลบสี่ตรงนี้จริงก็วางลงเป็น x บวกกับลบหก นะคูณกับ x บวกสอง นะก็จะได้ x ลบหกคูณ x บวกสองนะคะนี่ก็คือเป็นการแยกตัวประกอบของพหุนามนี้ได้สองเล็บแบบนี้นะคะโอเคนะคะอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะ นะสมมุติเจอแบบนี้ค่ะ x กำลังสองบวก สาม x บวกหนึ่งนะคะนักเรียนก็มาตั้งตั้งตั้งสองวงเล็บแบบนี้เอา x กับ x วางแบบนี้จากนั้นอะไรคูณกันได้หนึ่ง แล้วมีโอกาสบวกกันได้สามตรงนี้นะคะมันไม่มีเลยสังเกตหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งแต่ว่ามันจะไม่มีโอกาสได้พจน์กลางตรงนี้คือสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่สามารถแยกตัวประกอบของพหุนามนี้ออกมาได้นะคะเพราะไม่มีจำนวนเต็มสองจำนวนที่มันคูณกันแล้วได้หนึ่งแล้วจะมาบวกกันได้สาม นะคะเพราะฉะนั้นก็ ก็แยกตัวประกอบไม่ได้นะคะ อาจจะแยกได้ในระดับชั้นที่สูงขึ้นไปแต่จะติดค่า square root นะคะถ้าเป็นจำนวนเต็มคือแยกไม่ได้นะคะแยกไม่ได้อีกนะให้นักเรียนไปฝึกแยกตัวประกอบหนึ่ง สอง สามนะคะสี่ ห้า หกข้อนี้ไปลองทำมาเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ